VERTIER แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่เกิดจากความหลงใหลในการออกแบบของวรวุฒิ จันทวี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วีเดคอร์ จำกัด และผู้ก่อตั้ง วรวุฒิเริ่มต้นออกแบบชั้นวางเครื่องประดับ ราวแขวนเสื้อผ้า ดิสเพลย์ให้กับร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร ก่อนจะขยายสเกลจากร้านเล็กๆ ไปสู่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ จากนั้นจึงเริ่มทำเฟอร์นิเจอร์ โดยเริ่มจากชิ้นงานเล็กๆ อย่างโต๊ะหินอ่อน และเอาไปฝากขาย ซึ่งเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว งานเฟอร์นิเจอร์หินอ่อนยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก เขาจึงถือเป็นผู้บุกเบิกในการทำเฟอร์นิเจอร์จากหินอ่อนเบอร์แรกๆของเมืองไทย VERTIER ขายแบบออนไลน์และเน้นขายเฉพาะในงานเอ็กซิบิชันอย่างในงานบ้านและสวน ซึ่งได้รับผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี จนทำให้วรวุฒิตัดสินใจเปิดโชว์รูมที่คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ ย่านรามอินทราเป็นที่แรก หลังเปิดโชว์รูมที่ ซี ดี ซี ได้ สามถึงสี่ ปี กลุ่มลูกค้าเริ่มขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่เดิมเริ่มเล็กเกินไป ลูกค้ามาแล้วเห็นสินค้าได้ไม่ครบ วรวุฒิจึงตัดสินใจขยายธุรกิจของเขาอีกครั้ง ด้วยการเปิดแฟลกชิพแกลเลอรี่แห่งใหม่ในย่านราชดำริ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของ VERTIER เพราะรายล้อมไปด้วย ไพรเวท เรสซิเดนซ์ โครงการอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้า สถานเสริมความงาม และโรงพยาบาลชั้นนำ ที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่สำคัญของแบรนด์ VERTIER แบรนด์เฟอร์นิเจอร์โลคอลที่ Made to Order หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ต่างประเทศหรือแบรนด์นำเข้า นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่นำเศษหินกลับมาเข้ากระบวนการใหม่ เพื่อใช้เป็นวัสดุในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่อไป ทดแทนการใช้หินอ่อนซึ่งมีวันหมด